สวัสดีครับ วันนี้เจอกันที่บ้านสามช่องใต้อีกครั้งนะครับ วันนี้พามาตกที่บ้านสามช่องใต้ครับมากับเป้นะครับ ตอนนี้บ่าย 2:30นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเอากุ้งเป็นกันมานะครับ คิดว่าจะเอามาตก ลองดูตรงท่าเทียบเรือเนี่ยครับ ผมจะตกใช้วิธีหน้าดินแต่เป้จะลอยทุ่นนะครับ ดูครับวันนี้ใช้กุ้งเป็นตกที่บ้านสามช่องใต้ ระหว่างลอยทุ่นกับหน้าดิน แบบไหนน่าจะได้ตัวก่อนกันนะครับ
ว่าเดี๋ยวผมค่อย
กุ้งเป็นนะครับ อยู่ในนี้ครับ ใส่ออกซิเจนอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะลงประมาณตรงนี้แหละครับ น่าจะตอหม้อนี่แหละครับ ไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้
ผมอยากโทรศัพท์ไปหนึ่งนะ
ของเป้ใช้ใส่ทุ่นนะครับนั่นครับ นี่ครับใส่ทุ่นใส่ทุ่นเพื่อนเป้ใส่ทุ่นของผมหน้าดิน เดี๋ยวลองดูครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมก็ลงตรงนั้นแหละเป้ ที่เดียวกันเนาะ
อ๋อถ่ายวิดีโอ
ขันยาวขันหนึ่งหลายตางั้นนั่นนะ
กี่บาทนะ
เป็นพันนะ
1,000ผมได้ตังค์ที่ผมหามาได้คันละ
ผมใช้วิธีตกหน้าดินนะครับ สายหน้ายาวๆหน่อยครับ
เดี๋ยวผมทำเบ็ดก่อนนะ
เพื่อนผมเนาะ อัน
ฮะ
เพื่อนผมมันไม่นอนอยู่ใต้ตรงนั้น
ไหน อ๋อเห็นแล้ว
นั่นแหละปลาที่ไม่ต้องการนะเตรียมโยนได้เลย
ที่มา เฮ้ยตรงนี้มีสายไฟด้วย
มี
เดี๋ยวจะเปิดหน้ารอกไว้นะครับ ปล่อยมากไม่ได้นะเป้เพราะอะไรรู้ไหม เข้าต่อหม้อแน่ กุ้งตายแล้วอะเป้
ยังนู่นน่ะมันวิ่งอยู่แล้วนั่น ยัง การทำงานลงแล้วนั่น ดีไม่ดีอาจจะงับเลย
น้ำลึกเนาะ มันออกจะเสี่ยงหน่อยนะ
มันน่ารองไง
นี่นะครับของผมอันนี้ ทำแบบยังไง
ลงไปแล้วนะครับผมต้องเปิดหน้ารอกไว้นะครับหวาดเสียว ตอนนี้ 5:30แล้วนะครับปลาใหญ่เงียบมากครับตกปลาเล็กกินดีกว่าครับใช้คัน UL ตกนะครับ ไม่กินอย่ากิน เอ้ากินเสาไฟฟ้าเลย
อะไร เนี่ย มัน
มาตามพี่แล้วเมื่อกี้นี้ขาวขาวเลยนะ
เออไม่ผ่านน้ำมาแล้ว เข้ามาเกลือ
กุ้งตายแล้วมึง
ก็เรากุ้งตายเลย
ลงปลาเล็กก็โต๊ะ เฮ้ยเบิร์ด ปลาอะไรเบิร์ด เออเอาเร็ว
ถ้าเป็นป่าทรายแล้ว
ปลาได้เบิร์ดปลาได้
ถ้าเป็นป่าทรายแล้ว
เอา วางให้ดิ แล้วนั่น
ปลาได้เบิร์ด
ไป
ไหนอะ
ไปหน้าเนาะแล้ว
โอ้โหข้างไปข้างปานข้างปาน
เลย
เออ เอาแล้ว ข้างปานเขาข้างไฟใส่ได้ใส่ได้เอ๊ข้างปาน โกมามีไหมวันนี้ <laughs> ใส่ในทั้งใส่ในไปโยนใส่ไอ้นั่นโกก็ได้ไอ้นั่นน้อง
วันนั้นเราอุตส่าห์ลงไปอยู่ไม่ยุ่งกัดที่สะพานไม่ตกกัน
มันมาลงไปตกสะพานนู่นเลยนู่นแล้ว
ผ่านได้หมด
ไอ้พานระหว่างทางมา
เออโกย่าตกอะไรแกตามเรียมมันนะ
เราก็อุตส่าห์ลงไปตกไอ้ทีโลดกัน
เออโกย่าไปตกตรงนั้นนี่โอ้มันต้องมีได้สักอย่าง
ลงไหมสักทีตอนนี้
ไปหมด ตรงนี้หมดว่างเลยนี่
ไปนั่งเล่นแค่สะพานสักพักไปกันนะสะพานไม่
เออไป ตรงนี้หมดว่างเลย
เพราะว่าเราได้ลงเหยื่อสดนี้ได้ไง
ได้
เพื่อนทำจะมาอะไรอ่ะ
ไม่น่าเดี๋ยวต้องรอวัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาล็อกบ้านแล้วเดี๋ยว
เอาเลยมันไม่มีที่จอดรถนี่
โอ้บักกะตรี
ไป สะพานตรงนั้นสะพานเล็กสะพานใหญ่ก็ได้
ผ่านที่สามแยก ที่เป็นสามแยกก็เลย
ไอ้ตอนเราจอดเราจอดเรียบๆไว้ก็ได้
โก้นนะตรงนั้นเลย
ต่อเช้ามาแล้วไหม
อ๋อตกใจ
ต่อเช้ามาแล้วไหม
ร้อนร้อน
ต่อเช้ายังไม่แน่ใจ ต้องแหลน้ำโอ้ถ้าว่าน้ำ
อยากจะเหมาคัน
เอากันมาเพื่อ
ร้อนไอ้นุ่นก็ร้อนมีแต่คนร้อน ครับ มองแล้ว มองเลยว่า ป้าไม่กินคลองไม่ได้ยึด
ลุ้นหน่อยนะครับมึงเดี๋ยวพอโรงพยาบาลก็เลย
ก็ได้วะ ไหนตรงนี้อยู่ไหน
มันถึงกันยาก ป้ากระลิงเขาเป็นนี้แล้วกัน
ไม่ตามเป็นตัวเล็ก
พี่ได้ขอสารลุงนี่มา
ไม่ตามเป็นตัวเล็กไม่ตามตัวเล็กตัวเล็กกิ้งหัว ตัวเล็กกิ้งหัว
เดี๋ยวตัวเล็กกินเอง
ไม่ถ้าเป็นโกน่ะ
ไม่ตัวเล็กแกไม่กินปลาทูกินขี้ ติดแล้ว ติดแล้ว
เอาจริงไหมนะ เอาจริงไหม
เอาติดแล้ว
เอาเจอได้เอาจริง
ครบหน้า
เข้าไปเลย ปลาใหญ่ไม่กินครับผมตกเต็กเล้งก็ได้ครับทอดกรอบได้อยู่ <laughs> ไอ้เต็กเล้ง หยอกเล่นหรอกเดี๋ยวปล่อยใจเย็นไว้น้อง นี่ทอดอร่อยนะเป้จริงๆถ้าทอดอ่ะ แต่มันจะกลืนไหมแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวไปแล้วไปกินนะ
น่าก็ปล่อยนะ
อันนั้นเอามาพูดเลย No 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 no.
ผลงานวันนี้ ติ๊กเลง <laughs> บ้าบอ บ้าไปแล้วไป
ไม่เจอบอกเพื่อนนะมึงอยากกิน
อย่างน้อยกูก็ได้ติ๊กเลงหนึ่งตัว ไอ้นี่ถอดกินร้อยหมด นะ
แม่มากินเลย
เดี๋ยวลองตีไกลๆดูบ้างนะครับ ถ้ามันกินเดี๋ยวผมก็ไปตกเอาแล้วเป้ เย็นไว้เย็นไว้ กุ้งดิ้นมันมีปลาไงมันมีปลา เกี่ยว ไอ้ที่แดกเกี่ยวเมื่อกี้แหละ ปลาเหรอ ของเป้ปลาครับ ไหน กระพงเหรอ อ๋อกระพงขาวอ่ะ เฮ้ยเอาขึ้นเลยตัวไม่ใหญ่ เอาขึ้นเลย
อะไรวะ
หมุนดิติดไอ้ตะข่าย ตัวไม่ใหญ่เอาขึ้นได้โอ้ยมันติดไอ้นั่นอยู่ไอ้ยาปล่อยให้ปลาออกไม่ปล่อยให้ปลาออก ปล่อยให้ปลาออก
เนี่ย
ปล่อยปลาออกปล่อยปลาออก ปล่อยปลาออกปล่อยเปิดหน้าลอกหลุดเป็นหลุด
ทำไมทุ่นมันยกเลย
ปลาเห็นแล้ว
แล้วบ้านรถเอง
เดี๋ยวมันได้พาออกเอง
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่มันกลืนแล้วนั่นน่ะ มันจ้วงไม่ได้มันติดไอ้นั่นอยู่
แต่มันคืนไปแล้วไม่เป็นไรแล้ว
ก็มันเกินไปแล้วไง
อ๋อรู้แล้ว ปล่อยสายไปเดี๋ยว
อ๋อนั่นไงมันวิน
มันจะพาออกก็พาพินนะ มันพาพินไหม
มันไปพันได้นั่นหลักหอยอยู่ไง
มันพันในนี่มันออกยาก
มันพันไอ้ลาวมาแล้วนะ
แต่ว่าผมว่าต้องมีตัวใหญ่
มันมีใหญ่กว่านี้อยู่นะ
นี่มันติดกัด
มันติดตาเป็ดตาที่สองอ่ะ
อ๋อเรือเข้าไม่ได้เลยเป้รักห้อยเต็มหมดเลย เป้เรือออกเข้าไม่ได้แล้วเพราะน้ำลงจนตรงนี้หลักหอยเต็มหมดแล้ว
นี่ผมลงไปตักดีไหม
ลงทางลงยังไงอ่ะ
เดี๋ยว
ตักก็ไม่ได้มันติดเชือกคือแก้เป้ต้องแก้เชือกอย่างเดียว นั่นน่ะเป้ต้องว่ายน้ำอย่างเดียวมันพันเชือกนั่นไงมันช้อนก็ไม่ได้
ลงเล่นก่อนลงเล่นก่อน ขาดเสีย
มันจะขาดอ่ะเดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวเอาไอ้นั่นก่อน เอาลองดึงขึ้นมาก่อนดิ
ถ้าปลาเข้าสวิงแล้วปลดอะได้
แม่ของผมอะไรมันิพาไป
น ดเดียวนิดเดียวเอ้ยอย่า
แม่
เดี๋ยวเป้ใจเย็นฮะ
เดี๋ยวดิน มันนี่ก็เต้นมาจากการเลย
ได้เลยวะ
เป็นแรกของเราติดได้ไม่ติด
มันไม่ได้มันติดเชือกนั่นไงเป้ เห็นไหม มันติดเชือกนั่นไง
ตายอยู่ห้อยมันอยู่นะ
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าแล้วเข้าแล้ว เดี๋ยว จะมันไม่ได้หรอก
เอาตึ้งต้นปล่อยปล่อยปล่อยไอ้จ่าย
ตัวดินเนี่ยแต่ดึงอันนี้ดิ
เอาเป้เอาเร็วเร็วเร็ว
ฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยวคราวนี้อาจจะขาดแล้วเดี๋ยวมันสะบัดแน่แก้มมัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะเป้ใจเย็นเดี๋ยวผมปล่อยหน้าลอกก่อนเผื่อมันลิ้นหลุด
จะได้
ครับนั่นเลย
เดี๋ยวมันประพับไปยินเดี๋ยวโอ้ย
ครับมันวินกับห้อย
เดี๋ยวให้มันขึ้นไปเดี๋ยว เดี๋ยวมันเข้าเร็ว
ต้องตบเข้านะ
ครับพอเข้าถึงต้นให้มันเข้าอยู่ในนั้นเลย
เดี๋ยวนะเป้ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมเขย่าให้ปลาเผื่อมันพันออกได้ไง เอาเป้
ปุ๊บ ปล่อยเลย โอ้มันไปวิ่นไปเบะไปวิ่นไปห้อยนะเดี๋ยว
ครับ มันพันกับเชือกหอยแล้วเป้ ของข้าว
พุ่ง
บังลี่เราเรือมาดิ
บังลีมายังไง
ปงข้าว
พุ่ง
ขาวพุ่งขาว
ครับมันพันในนี้แล้ว ก้องมันพันเชือกห้อยแล้ว ก้องแล้วนั่นน่ะ เนี่ยปลา
เอาคนไปใต้เลย
เอา
ใต้
นั่นน่ะปลา
ทางใต้มาเยี่ยงไปใต้ห้าเยี่ยงใต้นะ
มันติดเชือกไงเป้เชือกไอ้นี่เป้เชือกหอยเนี่ย ไม่รุดครับมันติดมันพันกลมเลยนั่นน่ะ
เรือได้
สักทีบังลี่วิ่งมาที่ดิ ไปบังลี่สักที
เรือยางเมื่อกี้ได้
สักทีบังลี่ไป
เดี๋ยวดึงกันเดี๋ยวเรือ
ได้ครับผม เนี่ยเดี๋ยวน้องเขาไปเอาเรือให้เป้
มัน
ฮะ
น่าได้ครับแล้ววันนี้
<laughs> รู้เดี๋ยวนะ มันติดสองตาเลย
ใช่ไหมนี่
กินแต่เดียวไว้น้อง น้องระวังมือนะเดี๋ยวไอ้นั้นมันบาดเอา เสียห้อยนั้น
ตักไป
เดี๋ยวจับเรือแก
จับเรือก่อน
เป้ต้องจับเรือไว้
จับเชือกไว้
เอากระชังยืนให้ผีเข้าตาหนองเดี๋ยวได้จับเรือเป้จับเรือไว้ โอ้
ตักเลยก็ได้ ตักเลยก็ได้เนี่ย
เอาเป้ตักเลยเป้
ลงมาเลยนะ
ครับมันติดห้อยนั่นเนี่ย ของข้าว
ข้าวก็เลย
ครับ
เดี๋ยว แป๊บนึง รุดเลยนี่
ปลด ถ้าไม่นั่นก็ปลดเบ็ดได้แล้วน้อง
ตัด
ตัดไอ้นี่ปลดกิ๊บไอ้น้อง
ไม่บิดผ้าตัดเลย
น้องปลดกิ๊บไอ้เป้ปลดกิ๊บนี่เก้เป้ ปลดกิ๊บเลยมันอยู่กระชังแล้วไม่ไปไหนแล้วเป้ปลดกิ๊บเลย ปลดกิ๊บเลยครับ
ถ้ามันอะไรมันทิศออกเลย
เออครับนั่นเนี่ยปลดกิ๊บเลยคราวนี้
ปลดกิ๊บ
เป้จับเรือไว้น้อง
ตัดเลยตรงนี้ ตัดเลย
มีตัว
กันเนาะ
เออ
ก็ตาเดียวกัน
มีตัดไฟติดเดียว
โยนั่นตายนี่ได้ไหม
โอเคขาดแล้วเป้
มันอยู่ด้านในก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง ขอบคุณมากครับผมมาตาหรือตาแดงมาเลย ขอบคุณมากครับ
ต้องไปทำแบบใหม่แล้ว
ได้
กระพงขาวของเป้ครับปล้ำอยู่นานครับกว่าจะได้ครับกิโลนึงได้ครับ
หลุดน้องมาหลุดน้อง
หลุดน้องได้นะครับ กระพงขาวครับกระพงขาว วันนี้สวิงได้ใช้งานแล้วนะครับกระพงขาวของเป้ครับกิโลกว่าแล้วครับตอนนี้ปล้ำเอาเกือบ เป็นชั่วโมง <laughs>